ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับ
ให้พี่พีให้
ช่อง Happy Pig Thailand นะครับพี่น้อง
พี่พี
<laughs> มื้อนี้มาเต็มรูปแบบคือเก่า
นี่
มาหมดกับพี่น้องมาหมดเทือนเนาะ
ช็อกโกแลต เดี๋ยวอยากให้ดูช็อกโกแลต
พี่น้ำพริก น้ำพุแล้วก็อนนท์อยู่ข้างหลังกับเมเนาะ
อยู่ข้างหลังจ้า
<laughs> มื้อนี้อันพาเมมาหาหมอเนาะครับ
แม่น
มาหาหมอเพราะว่าเมเพิ่นก็มีอาการแบบ ตอนแรกมาจะเป็นไข้ตลอดนะครับ สิปวดท้องแล้วก็เป็นไข้ก็เลยจัก่ว่าเป็นหยังเนาะ
นี ช็อกโกแลตนี่
ก็เลย พาเพิ่นมาหาหมอยามมื้อแลงเนาะ
นี่เพื่อนๆช็อกโกแลต
ตอนแรกนะอัน
ก็เลย
แบบบ่ได้เหนียวหั้นนะ
อืมเพิ่นกั้นปัสสาวะเนาะเพิ่นกั้นเหนียวเนาะ
เออตอนแรกนะบ่บ่ได้เหนียวแล้ววันนี้รถ
ก็เลยปวดท้อง
มื้อมื้อมื้อแรกเลยนะตอนคืนปกติสิลุกเหนียวเธอละคืนละเธอนึงหรือสองเธอเนาะ
อืม แม่น
มื้อนั้นรถเมยแห้งรถนอนจนสอดแจ้งไม่ได้ลุกมาเหี่ยว
อืม แม่นครับ ก็เลยมีอาการข้างเคียงเนาะก็เลยถือคิงไข้
วันนี้ เออวันนี้ลุก พ่อมาเหี่ยวตอนเช้ารถ เจ็บท้องน้อยบัดนี้เจ็บท้องน้อยแล้วก็ก็เลยกินยาพาราเนาะกินยาพารามันก็
อือฮึ อืม
มันก็ไข้แน่เนาะก็มีเจ็บแต่ว่า เวลาเหี่ยวมันก็คัดๆเนาะแล้วก็ ยามมื้อแลงแม่ก็จะมีไข้คู่มื้อเลยจ้ะทุกคนเป็นได้
เอามาหนูถือกล้องเอง ถือพอดีเนาะ
สามสี่มื้อแล้วเนาะซื้อ
ฮะ
อืม
ยาแก้ปวดมากินแต่มันก็มีดีเนาะ
ยัง
ก็เลยอันมาหาหมออยู่คลินิกดี
อืม
ให้พี่พี
กว่าเนาะ
อืม
มาก็ต้องได้มาตอนแลงเพราะว่าอัน
ผักกันด้วย
หมอเปิดยามมื้อแลงเนาะครับ
เออคลินิกเปิดยามมื้อแลงแล้วก็ต้องเอามาเมิดเด็กกับมันบ่มีคนอยู่เฮือน
อืม บ่มีไผอยู่เรือนต้องได้ขนมาหมดเนาะพี่น้องเนาะ
คนมาเมิดเต็มคันรถจ้ะทุกคน
อืม
นี่ก็พาแวะอัน
อยากเอาลูกหัวใจ
แวะเด็กพาเด็กแวะซื้อขนมซะก่อนเนาะซื้อขนมแล้วก็
อืม
เดี๋ยวแม่ก็จะเข้าไปหาหมอซะก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวถ้าเป็นแล้วเลยแล้ว
ครับ ก็เพิ่งซื้อขนมให้เด็กๆแล้วเนาะ
แม่น
วันนี้ก็จะพาแม่ไปหาหมอเนาะครับ
เอาเลยอ่ะ
ถ้าเป็นแล้วเลิกอะเดี๋ยวแม่ยังละมาเว้าให้ฟังอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะเฮอหมอเพิ่นตรวจซะก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับพี่น้อง โอเคซะเนาะมันมืดเดี๋ยวเดี๋ยวสิบ่ทันหมอครับพี่น้อง
เออเออ
อ่ะโอเค
อะไรให้กินแล้วก็กินดิ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคน อันแม่กะมาฮอดแล้วเนาะมาฮอดคลินิกล่ะกะลงมาคนเดียวเนาะจ้ะทุกคน ลงมาผู้เดียวอัน พ่อบ้านเพิ่นก็เอาเด็กๆเนาะ เอาเด็กๆทาอยู่อันทาอยู่รถเนาะเพราะว่า ลมแห้งแห้ง ลมแห้งแล้วก็หนาวหนาวอีหลีมื้อนี้ ข้างนอกมันลมแห้งเนาะแม่ก็เลยลงมาผู้เดียวเนาะเดี๋ยวแม่ก็จะไปเอาบัตรคิวซะก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าคุณหมอตรวจไปเลยเดี๋ยวแม่จะมาเว้าอาการให้เบิ่งอีก เทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะนี่เดี๋ยวแม่ก็จะให้เบิ่งบรรยากาศในคลินิกเนาะกะ คนหลายหลายทุกคนคนหลายหลาย นี่ค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะ คนหลายอีหลีมื้อนี้เดี๋ยวแม่ก็จะขอตัวเข้าไปเอาคิวก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวเข้าไปเอาคิวก่อน จ้าทุกคนแม่ก็อันหาหมอเนาะหาหมอออกมาแล้วเนาะจ้ะ กะหมอเพิ่นก็โตดเนาะโตดแม่ก็เล่าอาการเพื่อคุณหมอฟังว่า แม่ไม่ได้เยี่ยวเมื่อคืนแล้วพอพอไปเยี่ยวตอนเช้าแล้วมันเอสเธอแม่ แม่เจ็บท้องเนาะเจ็บท้องน้อยหรือว่าเจ็บมดลูกจังซี่นะทุกคน แล้วก็มีอาการไข้เนาะไข้คู่มือจังซี่ยามมื้อแลงเนาะก็เล่าให้หมอฟังหมอก็เลยว่าหมอก็ตรวจท้องเบิ่งก็ว่าเป็นอัน เป็นอันกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนาะจ้ะ กะได้ฉีดยาเนาะได้ฉีดยา เข็มนึงเนาะฉีดตรงสะโพกเนาะแล้วก็ได้ ได้ยามากินจ้ะทุกคนได้ยามากินเนาะนี่แหละ เพราะว่าแม่ก็บอกหมออยู่ว่าช่วงสองสามมื้อนะแม่ซื้อยาแก้ปวดมากินเองแต่มัน กินแล้วมันก็เศร้ามันก็หายอยู่ตอนตอนฤทธิ์ยาออกฤทธิ์แต่พอ เบิดฤทธิ์ยาแล้วก็ปวดคือเก่าจังซี่นะก็เลยเล่าให้หมอฟังหมอก็เลยว่ามันต้องได้กินยาฆ่าเชื้อเนาะยาแก้อักเสบยาฆ่าเชื้อจังซี่ จ้ะอันพ่อบ้านกับเด็กๆก็อยู่ในรถ <laughs> แม่ก็มาฮอดย่างมาฮอดรถเลย นะจ๊ะ ย่างมาฮอดรถแล้ว เดี๋ยวก็จะพากันเหม่อแล้วเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวก็จะพากันเหม่อแล้วเนาะทุกคนเพราะว่าค่ำแล้วมืดจนมืดหนาวลมแห้งเนาะ เดี๋ยวก็จะออกเหม่อแล้วเนาะค่ะทุกคน นะเออ เออพ่อเพิ่นเอาลุทาอยู่ในรถเนาะ ได้ฉีดยา ได้ฉีดยาเพิ่นเด้ออาการรุนแรง <laughs> เอออาการรุนแรง ได้ฉีดยาเข็มนึงเนาะเล่าให้พ่อบานฟัง ขอแม่นั่งด้วยหน่อยค่ะ เออนี่
โอ้ค่อยลงมาในรถ
ข้างนอกหนาวหนาวแม่ก็ขึ้นรถล่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยน้องอานนท์กะ <laughs> อานนท์กับน้ำพุ
แต่
อาจจะมืดสักหน่อยเดี๋ยวเด้อแม่ปิดประตูก่อนเออเออ
หกโมงเหมือนหนึ่งทุ่มเลย ฮะมันมันจุด
ขอดูเนาะ
อ้าวอ้าวนี่เดนี่เดนี่แม่นั่งข้างหลังเด้อจ้ะทุกคนเธอน้ำพริกกับ
แดงๆข้างบนอ่ะ ทำไมไม่จุดแดง
น้ำพริกกับพ่อบานอัน
เสาไฟ
ๆอ๋อ
อยู่ทางอยู่ทางนาเนาะนางนาแม่ก็อยู่ทางหลังกับอัน
นึกว่าอะไร
โอ
กั้บน้ำพุกับอานนท์เนาะทีนี้
ยอยากแอลพี่ทำไมเนี่ย
หนูไม่เห็น
เออเออเออ
น้อง
เสาไฟเลยอะป๊า
เออเออ พี่มานั่งตรงนี้นะแม่จะอุ้มน้องนี่เออ
แม่
นี่จ้ะทุกคน
แม่สติกเกอร์ติดด้วย
<laughs> อานนท์ก็นอนติง
แม่
เออเออเออ
ไหนสติกเกอร์ติด
ค่ะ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 
แม่ขอ
เอ อ
ขอดูสติกเกอร์ติดหน่อย
เออเออดูแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนั่นไงนั่นไงเออ จ้าทุกคนวันนี้กะ
ไม่ใช่ แม่ต้องถ่ายใกล้ๆอยู่ตรงนี
จ้าจ้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแม่คุยกับทุกคนก่อน
้
เดี๋ยววันนี้ก็จะพากันเมื่อแล้วเนาะทุกคนอันกับข้าวก็ซื้อแบบสำเร็จเนาะมื้อนี้เนาะพอ ซื้อแบบสำเร็จเพราะว่าแม่ก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะทุกคนแบบ หมอก็ว่ากินกินยาเบิ่งจัก
ป้าหนูไม่กลับบ้านอยากซื้อซูชิก่อน
กินยาเบิ่งยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบจักสองสามมื้อก็น่าจะดีเนาะเพิ่นว่านะแล้วก็ยาที่ยาที่กินนั่นก็บ่มีผลต่อต่อน้ำนมเนาะเพราะว่าแม่ก็
อยากซื้อซูชิ ป้า อยากซื้อซูชิ
แม่ก็แจ้งหมอไปว่าอัน
ไหน
แม่นะเฮอนมอานอนอยู่เนาะค่ะเนาะเฮอนมอานอน
อ่ะ อันนี้ อันนั้นไม่ใช่ชูชีมันเป็นหูโปรดพี่พีช
หมอก็เลยว่าอัน ยาฉีดกับยากินนะคือบ่มีผลต่อน้ำนมเนาะก็คือกินได้ฉีดได้เนาะแม่ก็เลยให้หมอฉีดกะ
ชูชีจะเป็นเม็ดไข่ไข่ ใช่
ซื้อที่ไหนเนาะบัดนี้
แม่ก็เป็นแห้งหมอก็ว่าเป็นแห้งอยู่มันมันมันสิร้าวเนาะร้าวตั้งแต่กระเพาะเยี่ยว
ตลาดปิดแล้ว
ร้าวมดลูก มันจะเจ็บมดลูก เจ็บท้องน้อยเนาะแล้วก็จนไปฮอดสันหลังพู้นนะทุกคนเจ็บแอวอีกเออเว้าให้หมอฟังว่า เจ็บแอวอีกแล้วก็ไข้ขึ้นคู่มื้อจั่งซี้นะ กินยาพาราก็ลงอยู่ไข้นะแต่บัดเบิดฤทธิ์ยาแล้วมันก็ขึ้นอีกคือเก่าบัดนี้นะคะ ทุกคนเห็นจ้ะตอนนี้ก็เดินทางแล้วเนาะจ้ะทุกคน เดี๋ยวแม่จะขอตัวไปอุ้มอานอนก่อนเนาะอานอนก็นอนมิให้เลยบ่พอบ่
อืม
ไม่งอแงเลย เออเก่ง
นิ่งเลย
เก่งแท้อานอนย่านแต่อานอนให้เนาะได้เอามานำ จ้าทุกคนเดี๋ยวอันคลิปนี้แม่อะกะละเอาไว้ส่ำนี้เนาะเดี๋ยวอาการแม่เป็นนั่นเลยแม่ก็ยังละมาอัปเดตให้ฟังเนาะทุกคนก็มาเจ็บป่วยท้ายปีเนาะส่งท้ายปีพอดีเนาะพอเนาะปกติแม่ก็ไม่ค่อยเป็นพี่เลยเนาะแม่ก็ถือว่าแข็งแรงไม่ค่อยเจ็บป่วยดอกบัด มารอบนี้รถเป็นเนาะก็ ธรรมดาเนาะมื้อนั้นน่ะนอนแบบนอนแซ่บนะทุกคน <laughs> นอนแซ่บหลายรถ มีได้ลุกเงี้ยวรถเป็นเลยเนาะจ้ะทุกคน เอาเดี๋ยวคลิปนี้แม่เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะทุกคนเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
คำเตือนห้ามนอนแซบเกินไป ไม่งั้น